ได้เลยก็ได้
ตัวที่เขาน่าจะพกบ่อย
ได้ค่ะ
Toyota Camry นะครับไฮบริดนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดไม่ได้นะครับ ตอนนี้หลังจากเปิดเข้ารถได้จะมีเสียง alarm ร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ อยู่ในขั้นตอนการ backup ข้อมูลอยู่นะครับ ทำผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตจากจอเครื่องโปรแกรมนะครับ Learning Success นะครับ ลงทะเบียนผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ดอกที่สองครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองดอกนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ปุ่มเรียกรถครับ อ่า ปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ อ่า แล้วก็เหยียบคันเร่งนะครับ Ready นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Toyota Camry นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ทำกุญแจรถหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เปิดท้ายครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ
คุณหมอนั่งเครื่องมาเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอคะไม่ช่างไม่ใช่นะนั่งเครื่องนี้มามาเลยนะครับอะไรเงี้ย
เครื่องมันจะมาไม่สะดวก อุปกรณ์มันจะ
รอนานไม่ได้
ใช่ค่ะ